เดี๋ยวก่อนนะคะพี่เผาขอแป๊บ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้พี่เผาก็มี Clockmaker คำสาปร้ายของเดอะซาโดมาแนะนำนำเสนออีก เช่นเคยกับตำนาน Clockmaker นะคะ แล้วก็มาอยู่กันกับ YouTube Channel พงศ์สุภา วิชาดีนะคะ แล้ววันนี้พี่เผาก็จะมานำเสนอนะคะ ที่มีชื่อว่าในตอนที่ 10 นะคะ ตอนที่มีชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ละ <laughs> ตอนที่ 10 ตอนที่มีชื่อว่า ตู้หนังสือกับความลับนะคะ บนคัมภีร์นะคะ ซึ่งพี่เผาเนี่ยก็จะนำเสนอขอแป๊บหนึ่งนะคะแพลว นะคะอย่าเพิ่งปิดเน็ตนะคะแพลวขอร้องนะคะ
ป้อนจะตัดแบนแล้วกับพี่เน็ตแล้วเอ๊ะมันจะบอกกุ้ม
ที่จริงพี่เผาใช้แบบว่าอะไรนะ แบบดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ลง YouTube เลยเหรอเนี่ย นะคะ เดี๋ยวต้องเร่งนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากน้องจะปิดเน็ตนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลย ตอนตู้วิเศษกับคัมภีร์ความลับ เอ๊ะ ดูเหมือนว่ากล่องนั่นมันคืออะไรเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นตู้ปริศนาสินะ ตู้ปริศนานั้นเมื่อ 18 ปีก่อน ฉันได้ยินว่าพ่อแม่เป็นคนเก็บของทั้งหมด ไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย วันนี้ฉันจะต้องหาความจริงให้ได้ว่าตู้นั้นมันคืออะไร ฉันต้องรู้ให้ได้ก่อนสินะเนี่ย เอะแต่ว่าตู้นั้นนั่นมันมีอะไรอยู่นั่นนะฉันก็งงเหมือนกันนั่นแหละ อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว เรามาเริ่มหาอันแรกกันเลย โอ้ นั่นสินะ ตู้แรกก็ยังไม่มีอีก ดูเหมือนว่าตู้อื่นนั่นมันอาจจะมีบางอย่างที่เกี่ยวกับรูปภาพที่สำคัญนะพ่อแม่เป็นคนเก็บรูปนั้นไว้ตรงที่ตู้อีกอันหนึ่งล็อกเกอร์นั่นจะเป็นล็อกเกอร์อันที่สองสินะ เอ้าหรือไม่ว่าจะเป็น3 4หรือ5โอ้ฉันงงไปแล้วไม่ โอ้ยอย่าว่าเยอะดีกว่า ฉันว่าเรามาเริ่มเปิดอันแรกกันเลย หรืออันที่สองก็ได้ ฉันว่านะ โอ้หวัดดีเอมิลี่ว่าไงล่ะ โอ้ยท่านลีโอ เธอมาช้าเกินไปแล้วนะ เธอต้องหาความจริงสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ต้องมีกุญแจสักดอกที่จะสามารถหาความจริงได้เพื่ออาจจะมีอะไรบางอย่างอ๋อนั่นสินะมันมีอะไรบางอย่างหนึ่ง บางหนึ่งและบางหนึ่งสินะ โอ้บ้าจริงฉันว่าเรามาเริ่มเปิดอันแรกหรืออันที่8ก็ได้นะ อ๋อคิดออกแล้วฉันมือเหมือนว่ารูปภาพครอบครัวของฉันมันคงจะอยู่ประตูอีกด้านหนึ่งไม่ใช่นะตู้ล็อกเกอร์ต่างหาก เอมิลี่เธอดูสงสัยจริงๆเลยนะ เธอว่าให้ฉันสงสัยงั้นเหรอท่านลีโอเดี๋ยวฉันจะตบหน้าเธอแล้วนั่นแหละเฮ้ย ฉันไม่สนแล้วนะ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นสิลองหาดูดีๆอาจจะเจอก็ได้นะในนั้นมันมีล็อกเกอร์ตั้ง20อ๋อสินะสินะ ฉันว่าเรามาหาล็อกเกอร์อันต่อไปกันดีกว่า โอ้เราเจออันแรกแล้วที่ไขนาฬิกาดวงใหญ่สุสันวันแห่งนาฬิกาดวงใหญ่เอ้านั่นจะบ้าเลยเนี่ยเธอพูดอะไรเพ้อเจ้อกันเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าดูพูดเพ้อเจ้อเกินเหตุเลยนะ โอ้นั่นสินะฉันว่านะดูเหมือนว่าล็อกเกอร์อีกอันหนึ่งจะเป็นล็อกเกอร์อันที่16แล้วนะเธอต้องดูให้ดีๆก็แล้วกันล่ะ โอเคงั้นฉันจะลองหาดูล็อกเกอร์อันที่16กันละกันเธออาจจะเจอก็ได้ โอ้ ดูเหมือนว่าเราเปิดตั้งหลายล็อกเกอร์แล้วสินะแต่ยังไม่เจอรูปภาพครอบครัวของเอมิลี่เลย เราได้ยินมาว่านี่คือล็อกเกอร์แห่งความทรงจำ ฉันเห็นได้ยินว่าในสมัยแห่งปาปิรุสได้ยินว่าเขาใช้ล็อกเกอร์นี้เป็นเครื่องมือส่วนตัวในการเก็บเอกสารทั้งหมด โอ้เอกสารน่าสนใจเหลือเกินนะเนี่ยมันเป็นความคิดที่พิเศษมากเลยนะท่านลีโอท่านฉลาดจริงๆเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเสียงโทรศัพท์ใครไม่รู้ดังอ่ะ อุ๊ยลองโทรหน่อยสิ ท่านมาสเตอร์การ์ดโทรมา โอ้ไม่ฉันว่านะเรามาเริ่มเปิดล็อกเกอร์อันที่19กันเลยแล้วก็20ให้มันจบๆสักที โอ้ดูเหมือนว่าเราเปิดทุกล็อกเกอร์แล้วนะมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับปริศนาของรูปภาพครอบครัวของฉันเลยนะเนี่ย แปลกจริงๆเลยนะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะได้ของอะไรก็ดีแล้วนะฉันต้องขอบใจมากที่พวกเธอเล่นกับพวกเรานะแล้วไว้พบกันใหม่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นล่ะ อ๋อคิดออกแล้วประวัติศาสตร์นั้นจะต้องโด่งดังนั่นจะต้องเรียกว่าล็อกเกอร์แห่งความทรงจำล็อกเกอร์แห่งความทรงจำมันคือสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อชาวปาปิรุสนั้นได้ใช้ล็อกเกอร์นั้นเพื่อเก็บเอกสารทั้งหมดไว้ ในการที่พวกเราต้องทำไว้เอกสารนั้นได้รวบรวมไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว นั่นคือสิ่งมหัศจรรย์ จากเอมิลี่ เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตู้ล็อกเกอร์กับมนตราคัมภีร์มหัศจรรย์นะคะซึ่งจะกล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของเอมิลี่และก็ลีโอนะคะที่ตามหาตู้ล็อกเกอร์นะคะในแต่ละล็อกเกอร์เนี่ยมันก็จะมี20ใช่ไหม20อันใช่ไหม นะคะใน20ล็อกเกอร์เนี่ยมันก็มีแต่ละอันที่เป็นปริศนาที่ดูครื้นเครงนะคะแต่ตู้ล็อกเกอร์นั้นน่ะมันในนามว่าตู้ล็อกเกอร์มหัศจรรย์นะคะซึ่งชาวปาปิรุสเนี่ยได้ใช้ไว้นะคะเพื่อเป็นการเก็บเอกสารส่วนตัวทั้งหมดนะคะไว้ตรงตู้ล็อกเกอร์แห่งความทรงจำนะคะนี่เป็นความทรงจำที่อันวิเศษจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะดู Clockmaker คำสาปร้ายของเดอะซาโดก็ไปติดตามตอนต่อไปนะคะเราก็ได้เขียนตารางเรียบร้อยแล้วนะคะก็ พี่เผาเนี่ยก็ทำมาไว้อย่างดีนะคะแต่บางทีพี่เผาก็จะอาจจะพูดช้าพูดเร็วเกินนะคะจนทำให้ เขานะคะเขาอาจจะอ่านเร็วก็ได้นะคะเพราะว่า อันนี้เอาจากช่องอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวจะให้ดูช่องนะคะ นี่ค่ะช่องLola Blaze Class นะคะก็ไปติดตามได้เลยนะคะพี่เขาน่ะสร้างเก่งมากเลยนะคะก็สร้างเกมได้เก่งมากเลยนะคะโดยเฉพาะ Clockmaker นะคะก็ แต่ส่วนพี่เผาเนี่ยพี่เผาก็จะนำเสนอแค่เฉพาะตำนานนะแต่พี่เผานะคะก็ ไม่เก่งนะคะเล่น Clockmaker ยังไงก็ไม่เก่งนะคะอยู่ดีๆก็แพ้อยู่ดีๆก็ชนะอยู่ดีๆก็โกงโกงโกงหมดเลยนะคะพี่เผาก็ไม่สามารถเล่นได้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวพี่เผาก็จะมี วิดีโอสนุกๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะจะเป็น Clockmaker นะคะจะเป็น ชีวิตพี่เผานะคะ เดี๋ยวเราจะมา แนะนำกันเลยว่าชีวิตพี่เผาเนี่ยจะถ่ายวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ challenge นะคะจะถ่ายวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะส่วน แนะนำตัวละครนะคะว่ามาวาดรูปนะคะก็จะ1พฤษภาคมนะคะส่วนตัวละครนะคะใหม่นะคะก็จะมานำเสนอในสิ้นเดือนนะคะ
พี่ว่าวันนี้เราลืมทำ challenge
สิ้นเดือน มีนา อันนี้เมษาเนาะสิ้นเดือนเมษานะคะส่วนตำนาน Clockmaker นะคะเราจะทำเฉพาะกิจหรือว่าเฉพาะวันที่มีเขานะคะถ่ายทำใน ที่ให้เรานะคะดูจาก อันนี้นะคะก็ ดูจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ไปติดตามได้เลยนะคะเขาทำเก่งมากเลยนะคะจะบอกให้แล้วก็เกมนะคะเกมอีเวนต์นะคะลูนี่ตูนนะคะแล้วก็ อะไรนะ ลูนี่ตูนนะคะแล้วก็ ทาวชีฟนะคะก็จะมานำเสนอนะคะในหลังจากที่เขาเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะที่เขาแนะนำนะคะก็สามารถไปติดตาม นะคะลูนี่ตูนเนี่ยก็จะสามารถติดตามในเฟซเลยนะคะเดี๋ยวพี่เผาจะให้ดูเฟซนะคะเฟซของ ลูนี่ตูนนะคะนี่ค่ะลูนี่ตูน World of the Mayhem นะคะก็ไปติดตามได้เลยนะคะประมาณสมาชิกก็คือ 5,123 คนนะคะส่วน Township Family เนี่ยก็ประมาณ กี่คนไม่รู้เนาะ ก็เลยเพราะว่าพี่แพรวปิดเน็ตอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะ หลังจากที่พี่แพรวเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีการรวบรวมแอป TikTok ประจำเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งพี่เผาเนี่ยจะรวบรวมแอป TikTok ในวันนะคะจะรวบรวมในสิ้นเดือน ก็คือวันที่ 28 เมษายนนะคะ เราจะรวบรวมตอนนี้นะคะ มาดูอีเวนต์ลูนี่ตูนกันเลยนะคะ หลังจากดูคอมเมนเนอร์เบอร์ไหนใช่ไหมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะทำลูนี่ตูนนะคะ World of the Mayhem นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปนะคะ